สวัสดีนักเรียนชั้นป .1 ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาติวข้อสอบ RT ชุดที่ 11 อ่านรู้เรื่องประโยค โดยคุณครูพหลเรือนทองดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ข้อสอบ RT ชุดที่ 11 ข้อ 1 เขาถามกันว่ายังไง ไปดูกันเลย มาดูนะครับ มาดูโจทย์ก่อนนะครับ โจทย์ มีว่าพี่ชายเป็นทหาร พี่สาวเป็นครู น้าเป็นพยาบาล ส่วนฉันฝันอยากเป็นหมอ ดูโจทย์ใหม่หนึ่งรอบนะครับ พี่ชายเป็นทหาร พี่สาวเป็นครู น้าเป็นพยาบาล ส่วนฉันฝันอยากเป็นหมอ มาดูคำถามนะครับ ใครทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วย ใครทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วย 1. น้า 2. ฉัน 3. พี่สาว เดี๋ยวครูจะ create ให้เลยนะครับ คำถามมีว่าใครดูแลผู้ป่วย พี่ชายเนี่ยเป็นทหารไม่ใช่และ1ข้อตัดออก พี่สาวเป็นครูไม่ใช่และ1ข้อตัดออก น้าเป็นพยาบาล ดูแลผู้ป่วยได้ไหม ในคำถามถามว่าดูแลผู้ป่วยได้และ1ข้อเรามาดูอีก1ข้อนะครับส่วนฉันตัวฉันนะครับฝันอยากเป็นหมอ ฝันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ ไม่ใช่เรื่องจริงเป็นแค่ความฝันนะครับอันนี้ตัดออก คำตอบที่ถูกต้องคือ น้าเป็นพยาบาลนะครับคือข้อนี้นะครับทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วยได้คำตอบคือข้อที่1นะครับ เสร็จไป1ข้อนะครับนักเรียนทำถูกไหมเอ่ยนะครับเดี๋ยวครูจะอธิบายไปแต่ละช็อตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่2กันต่อเลยนะครับ มาดูโจทย์ก่อนนะครับ ไข่ดาวไข่เจียวทำมาจากไข่เป็ดและไข่ไก่ แต่ถ้าจะทำไข่เค็มให้อร่อยต้องใช้ไข่เป็ด มาดูโจทย์อีกหนึ่งรอบนะครับไข่ดาวไข่เจียวทำมาจากไข่เป็ดและไข่ไก่ แต่ถ้าจะทำไข่เค็มให้อร่อยต้องใช้ไข่เป็ด มาดูคำถามนะครับไข่เป็ดใช้ทำอะไรถึงจะอร่อย ไข่เป็ดใช้ทำอะไรถึงจะอร่อย1ไข่ดาว2ไข่เจียว3ไข่เค็ม เดี๋ยวเรามาดูโจทย์นะครับไข่ดาวไข่เจียวทำมาจากไข่เป็ดและไข่ไก่ใช่ไหม แต่ถ้าทำไข่เค็มให้อร่อยต้องใช้ไข่เป็ดนะครับ ให้ทำไข่เค็มให้อร่อย นะครับเขาบอกว่าไข่เป็ดในคำถามถามว่าไข่เป็ด ใช้ทำอะไรถึงจะอร่อย ใช้ทำอะไรครับมาดูครับถ้าทำไข่เค็มให้อร่อยต้องใช้ไข่เป็ดคือคำตอบคือไข่เค็มนะครับเพราะว่า ไข่เป็ดใช้ทำไข่เค็มถึงจะอร่อยนะครับ มันก็จะงงๆหน่อยๆนะครับแต่ครูจะตีติ๊กให้แต่ละช็อตเลยนะครับ ในโจทย์ถามว่าถ้าทำไข่เค็มให้อร่อยต้องใช้ไข่เป็ดแต่คำถามถามว่าไข่เป็ดใช้ทำอะไรถึงจะอร่อยก็ต้องตอบว่าไข่เค็มนะครับ มีใคร ทำถูกในนักเรียน นะครับ นะครับคำตอบข้อ2คือไข่เค็มนะครับ ต่อไปเราไปดูข้อที่3กันต่อเลยนะครับ ข้อที่3นะครับ โจทย์ถามว่าเก่งนอนหลับฝันว่าไปเที่ยวป่า เจอเสือไร่เขาตกใจจึงปีนขึ้นต้นไม้อย่างรวดเร็ว ฟังโจทย์อีกหนึ่งรอบนะครับเก่งนอนหลับฝันว่าไปเที่ยวป่าเจอเสือไล่เขาตกใจจึงปีนขึ้นต้นไม้อย่างรวดเร็ว นะครับมาดูคำถามจากข้อความที่อ่านเหตุการณ์ใดน่าจะเกิดขึ้นจริง นะครับจากข้อความที่นักเรียนที่คุณครูอ่านให้เมื่อกี้นะครับ เหตุการณ์ใดน่าจะเกิดขึ้นจริง 1. ตกต้นไม้ 2. สะดุ้งตื่น 3. วิ่งหนีเสือ เก่งนอนหลับฝันว่าไปเที่ยวป่าเจอเสือไล่เขาตกใจจึงปีนขึ้นต้นไม้อย่างรวดเร็ว นะครับจากข้อความที่อ่านเหตุการณ์ใดน่าจะเกิดขึ้นจริง นะครับ มาดู create นะครับ create ตรงนี้เลยนะครับเก่งนอนหลับฝัน หลับฝันนะครับคือฝันมันไม่ใช่เหตุการณ์จริงนะครับเป็นการหลับและฝันนะครับ ถ้าหลับฝันขึ้นมาได้เจอเหตุการณ์เจอเสือไล่ ตกใจปีนต้นไม้นะครับ อย่างแรกเลย นักเรียนว่าอะไรครับต้องสะดุ้งตื่นเนี่ยครับ นะครับเพราะมันเป็นการหลับฝันเพราะมันไม่ใช่เหตุการณ์จริงนะครับ เพราะมันไม่ใช่เหตุการณ์จริงเก่งนอนหลับฝันนะครับหลับฝันนะครับเจอเสือไล่ ก็ต้องตื่นมาสะดุ้งตกใจนะครับสะดุ้งตื่นตกใจเป็นเรื่องธรรมดานะครับส่วนเรื่องตกต้นไม้วิ่งหนีเสือเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับเหตุการณ์จริงแต่สะดุ้งตื่นเนี่ยมันเกี่ยวกับการ นอนหลับฝันนะครับฝันว่าเจอเสือ นะครับคำตอบที่ถูกต้องคือสะดุ้งตื่นนะครับผม ก็ การติว RT ชุดที่11นะครับก็มีทั้งหมด3ข้อก็เป็นการติว ครบ เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ วันนี้คุณครูเก่งก็ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่นะครับสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ